สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม ni no kuni Cross World นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาทำการสรุป update patch นะครับผมและรวมถึงใน Live Official ด้วยนะครับว่ามีการ spoil คอนเทนต์อะไรใหม่ๆออกมานั่นเองนะครับอาจจะทำออกมาช้า 1 วันนะก็ต้องขออภัยเพื่อนๆที่รอคอยด้วยนะครับผมแต่ว่ามาทำให้แล้วฮะทุกคนนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าถ้าเกิดใครอยากจะเติมเงินนะครับก็อย่าลืมนะครับไปติดต่อกับร้าน Pay to Win Top Up ครับเพราะเขาสามารถที่จะเติมได้รวดเร็วสะดวกนะครับผมแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับนอกจากนี้ยังเติมได้ 24 ชั่วโมงด้วยฮะลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มที่การ update ก่อนละกันนะครับการ update เรื่องแรกนะครับก็คือจะเป็นกิจกรรมก่อน episode ซึ่งกิจกรรมเนี้ยตอนแรกเนี่ยมันจะมี quest ให้ทำเดินประมาณ 10 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการฟาร์มมอนทั่วๆไปแบบที่เราทำทุกวันเนี่ยนะมันจะได้ลูกอมมา 80 ลูกต่อวันนะครับแล้วก็เอาไปให้เด็กๆใน Evermore ครับถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะกดดูตรงนี้ได้นะครับกดดูตรงนี้มันก็จะมีบอกครับว่าไปฟาร์มมอนได้ลูกอมมาได้ลูกอมมาเอาไปให้เด็ก ซึ่งเด็กเนี่ยถ้าเรายืนอยู่ใน Evermore นะครับเดี๋ยวจะมีเด็กเดินตามมาเลยเป็นวิญญาณเดินตามมาแล้วกดคุยครับเอาลูกอมให้ปุ๊บเด็กเนี่ยก็จะให้หัวใจเรา แล้วเอาหัวใจเนี่ยไปซื้อของครับทุกคนนี่ก็จะมีของต่างๆให้แลกนะครับซึ่งทุกคนน่าจะแลกได้หมดอยู่แล้วนะครับได้วันละ 80 ก็ลองคำนวณดูนะมันจะมีแค่อย่างเดียวที่แพงก็คือ Emergent ใหม่ ซึ่งแน่นอนว่าควรจะแลกไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้ใน episode ด้วยนะครับแล้วก็ ลองดูที่เหลือก็จะเป็นพวกอาหารต่างๆ ที่แบบช่วยให้เราแบบฟาร์มอะไรต่างๆ ได้ดีขึ้นนะครับมีเทอร์ไรต์ด้วยนะครับรวมๆแล้วประมาณ 500 เทอร์ไรต์ใช่ไหมแล้วก็มีพวกหินตีบวกระดับสูงเลยนะครับของเล่นอะไรต่างๆนะอันนี้ก็ง่ายๆเลยกิจกรรมแค่ฟาร์มเสร็จเอาไปให้เด็กเอาไปให้เด็กเสร็จได้แต้มมาไปแลกของแค่นี้จบง่ายๆนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็คือกิจกรรม login แค่เช็คชื่อทุกวันคุณก็ได้แล้วเนี่ยคูปองรวมๆเนี่ยอย่างละ 10 ใบเยลลี่ 20 ได้เลือกประดับบอสนะตอนจบนะครับแล้วก็ได้ของตกแต่ง4ดาวต่างๆนะครับอุ้ยเยอะแยะมากมายคือเอาง่ายๆว่าแจกฟรีครับทุกคนจบนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับว่าEmergent ใหม่ใช่ไหมครับก็คือน้องเทียนโดล่านะครับซึ่งเป็นน้องสาย support ธาตุมืดตัวนี้ก็คือทุกคนจะมีแหละมันอารมณ์เหมือนโทโคโทโคซอบอนั่นแหละเดี๋ยวพอ episode มาทุกคนก็ไปลงดันหากันได้หาบิสกิตไปแลกตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือหลักๆเนี่ย skill passive ที่เราเอาไปด้วยเนี่ยก็คือจะลด cooldown Emergent ธาตุมืดนะครับ ของ partner นะฮะแล้วก็เพิ่มปริมาณ charge burst 1%ต่อจำนวน Emergent ธาตุมืดนะถ้าเราดูที่ขัด 10 เลยก็ได้ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ขัด 10 กันอยู่แล้วนะครับ หรือไม่ก็ 7 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะลด cooldown แบบ 5% นะครับของธาตุมืดเนาะแล้วก็ charge burst 3%เพิ่มขึ้นนะครับต่อ 1 ตัว นั่นหมายความว่าถ้าเราใส่ธาตุมืด 3 ตัว ก็ได้ลด cooldown 15%แล้วก็ charge burst เนี่ยอีก 9%นะครับผมแล้วก็ยังลด cooldown ให้กับเพื่อนด้วยที่อยู่ในปาร์ตี้ ลด cooldown Emergent ธาตุมืดให้เพื่อนด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเราจะต้องพาไปใน Dungeon Episode นะครับผมเพิ่ม damage ใน Dungeon Episode ด้วยนะฮะแล้วก็ skill กดใช้นะครับฟื้นฟูทันที 15%ของ HP สูงสุดบวก 10,000 นะครับแล้วก็ charge burst gauge ของ partner ทันที 10%แล้วก็ให้ในเพื่อนอีก 3%นะครับก็ส่วนตัวมองว่าก็เฉยๆนะอันนี้คือ heal ได้แล้วก็เพิ่ม burst gauge นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ skill เผาวิญญาณนะครับลดทันที 5% ของ HP สูงสุดเนี่ยก็คือลดเลือดตัวเองครับแต่ว่าจะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ crit damage ให้กับเพื่อนที่อยู่ในลานประลองนะครับเป็นเวลา 5 วิแล้วเพิ่มเยอะด้วยนะโจมตี 20% crit damage 30% นะครับสำหรับผมนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับสำหรับผมเนี่ยตัวเนี้ย คือถ้าไม่มีสัตว์เลี้ยง 5 ดาวเนี่ยคิดว่าเอาไปร่วมทางเนี่ยคงแอบใช้ยากแล้วก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบมีสัตว์เลี้ยง 5 ดาวที่จะแบบคอย burst skill auto อ่ะแต่ถ้ามีสัตว์เลี้ยง 5 ดาวเนี่ยคือค่อนข้างน่าสนใจเพราะมันจะทำให้เราเนี่ย burst skill ได้บ่อยขึ้นนะครับ ทั้งจาก passive 1นะครับแล้วก็จาก skill ที่เขากดใช้เรื่อยๆตรงนี้เห็นไหมว่ามันก็เพิ่ม 10% 10% แล้วหรือว่าถ้าเกิดใครยิ่งเป็น rogue ด้วยเอา Overcharge Zone วางแล้วแบบมีสัตว์เลี้ยง 5 ดาวคือแบบ burst skill แบบจะถี่จะบ่อยขนาดไหนลองคิดดูนะครับแต่ถ้าไม่มีสัตว์เลี้ยง 5 ดาวคือเราต้องมานั่งกดเองไงซึ่งมันลำบากนะครับอันนี้ใครมีสัตว์เลี้ยง 5 ดาวแล้วได้ลองได้ test ก็ลองมาคอมเมนต์กันดูแล้วกันนะครับส่วนในแง่ของลานประลองเนี่ย คือส่วนตัวก็ยังไม่ได้ลองไม่ได้อะไรเหมือนกันแต่ว่าจากเท่าที่อ่านเนี่ยเฮ้ยผมมองว่าอาจจะดีนะครับเพราะว่าลดเลือดเนี่ยลดแค่ 5% ของตัวเองถ้าทำน้องถึกๆหน่อยเนี่ยอาจจะมีโอกาสแล้วมันเพิ่ม damage ให้เพื่อนได้ค่อนข้างเยอะเพิ่ม damage ให้ซีดาโก้เพิ่ม damage ให้ซุยริวเพิ่ม damage ให้ทาราโคน่าฟูฟูอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ปิดฝั่งตรงข้ามได้เร็วละลายตัวหน้าแผงหน้าของฝั่งตรงข้ามได้เร็วนะครับก็ดูดีประมาณนึงเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปเช็ค meta ของเซิร์ฟเกาหลีญี่ปุ่นตอนนี้ก็ไม่ได้มีน้องเคียนโดล่าแล้วนะครับไม่รู้ว่าตอนที่มันมาใหม่ๆเนี่ยเป็นตัวยอดฮิตหรือเปล่านะครับอันนี้ก็อาจจะต้องลองใช้กันดูนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับซึ่ง เอาจริงๆส่วนตัวผมก็ <laughs> รู้สึกว่า มันยังห่างไกลนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบว่าไปเทอร์ไลท์เยอะหรือว่าซื้อแอสเทอไรต์มาแลกตั๋วสัตว์เลี้ยงทุกวันทุกสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ ยากที่จะได้นะครับผมแล้วก็เห็นหลายๆคนที่แบบไปทุกสัปดาห์ก็จริงแต่ผสมไม่ติดเลยครับเพราะโอกาสผสมมาแค่ 10% ทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ย คิดว่าได้น้องมายากมากๆแต่ถ้าได้ก็ดีเพราะว่าน้องเนี่ยมีความสามารถในการเพิ่ม EXP แล้วก็เพิ่ม Go นะครับก็ ลองดูถ้าเกิดใครได้ Baby Monkey ก็น่าจะดีสุดในตอนนี้เลยนะครับประมาณนี้นะแล้วพูดถึงตรงนี้คือ update patch ของวันที่ 6 เนี่ยหมดแล้วนะครับแต่ว่าแน่นอนครับว่าตอนนี้มันเป็นก่อน episode ใช่ไหมครับเดี๋ยว episode ต่อไปเนี่ยเราก็จะต้องใช้ธาตุแสงเป็นหลักนะครับแล้วก็ถ้าหลายๆคนทราบเนี่ยก็คือ episode ต่อไปตัวที่จะมาเป็นตัว damage ใน episode เนี้ยก็คือน้องแมวแสง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เตรียมตั๋วไว้ใครที่เตรียมเพชรไว้นี่ก็เตรียมไว้ด้วยนะครับใครที่เตรียมเยลลี่ไว้ก็เตรียมไว้ให้ได้300ด้วยนะครับเพื่อที่แบบมันมาปุ๊บเราจะได้ใช้เลยเพราะว่าน้องเนี่ยไปได้ทั้ง PVE PVP ลานประลองคือไปได้ทุกที่นะครับและยังติด meta ปัจจุบันในเซิร์ฟเกาหลีอยู่ด้วยนะครับผมโอเคอันนี้ update หมดละไม่ค่อยมีอะไรแต่เมื่อวานใน Live Official มาดูกันหน่อยครับทุกคนนี่ ใน Live Official เนี่ยก็มีคลิปจากทางผู้พัฒนาที่เขาพูดถึงหัวข้อหลักๆที่ผมอยากเอามาบอกเพื่อนๆเนี่ยประมาณ3ข้อนะครับผมเรื่องแรกคือเรื่องของการตีบวกอุปกรณ์ยากมากนะครับในส่วนนี้เนี่ยผมสรุปให้เลยแล้วกันนะครับว่าเขาก็พูดประมาณว่าเขากำลังพัฒนาอยู่แต่ว่ายังบอกไม่ได้จริงๆว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับผมเพราะว่ามันมีเรื่องของแบบเทอร์ไลท์อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันไปนะครับว่าจะพัฒนายังไงแต่ว่าคิดว่าน่าจะพัฒนาแหละครับเพราะว่าเขาก็ออกมาทำคลิปแบบนี้นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็น PVP แบบใหม่ที่ไม่เคยมีในเซิร์ฟเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวัน ที่นี่ที่แรกก็คือเซิร์ฟ global ที่แรกก็คือจะเป็น PVP แบบ 5 vs 5 ครับทุกคน อันนี้จะเป็น อารมณ์แบบว่าคล้ายๆกับ MOBA ทุกคนMOBA ก็คืออาจจะมีการแบบต้องตี creep เพื่อเก็บคะแนนอะไรอย่างนี้นะครับผมเนี่ยจะมีแบบเป็นมอนเป็นบอสอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเก็บแต้มอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถที่จะแย่งชิงแต้มตรงนั้นกันได้นะครับแล้วก็ ตอนนี้คือเราก็รู้แค่เบื้องต้นเนาะว่ามันเป็น 5-5 แล้วก็มีแบบ PVE กับ PVP ผสมผสานกันอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราอยากรู้มากๆก็คือว่า มันจะตัดสินแพ้ชนะกันยังไงแล้วก็ของรางวัลจะเป็นอะไรเพราะว่าพอมันมีคำว่า PVP เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะมีของรางวัลที่เกี่ยวกับ NFT Cryptocurrency อะไรพวกเนี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างลานประลองอย่างหุบเขาลาวาเนี่ยก็มีนะครับผม ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับซึ่งอันนี้ที่แรกเลยเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถแบบไปศึกษาข้อมูลจากเซิร์ฟนอกก่อนได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับสาย PVP นะครับผม เปิดตัวครั้งแรกใน global นะครับ เปิดก่อนพวกเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันอีกนะครับโปรดติดตามรอเยอะๆนะครับ อันนี้ episode ก็ไม่มีอะไรทุกคนก็ทราบอยู่แล้วนะครับ ว่ามันจะมี episode มานะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่จะเข้ามาก็คือเรื่องที่ 3 ที่ผมอยากจะพูดนี่แหละครับ ก็คือเรื่อง cross field นะครับ cross field เนี่ยเป็น map ที่ ผู้เล่นแต่ละเซิร์ฟเนี่ยสามารถมาเจอกันได้ แต่ว่ามันจะมีการ match เซิร์ฟเวอร์ประมาณ 5 เซิร์ฟเวอร์แล้วมาเจอกันนะครับ ซึ่งในแผนที่ cross field เนี่ยเราก็สามารถฟาร์มมอนได้ แล้วก็ตีบอสนะครับเพื่อให้ขึ้นไปชั้นสูงๆได้ มีทั้งหมด 4 ชั้นด้วยกันทุกคนนะฮะ แล้วก็ยึดพื้นที่อะไรกันเพื่อให้เซิร์ฟเราได้เปรียบอะไรแบบนี้นะครับ สลักหอคอยต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไร เป็นภาพ map นะ map ก็สวยๆอยู่ จริงๆก็คล้ายๆกับ Chaos Field ชั้น 3 นะ แต่เปลี่ยนธีมเป็นสีฟ้าอ่ะนะ แล้วก็มันจะมีการอัพ นี่มันจะเป็นอัพ cube นะ มันจะเป็นตัวลูกบาศก์แบบเนี้ยซึ่งเราจะต้องอัพตรงเนี้ยเพื่อให้เราเนี่ยฟาร์มในตัว cross field ได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวยังไงไว้ถ้ามันมาแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็จะมีบอสด้วยนะ เราจะต้องตีบอสเพื่อให้เราขึ้นไปชั้นถัดไปด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ เดี๋ยวรอดูกันละกันนะฮะว่าสิ่งที่ทีมหัวหน้าทีมวางแผนนะครับเขาพูดมาเนี่ยจะมาตอนไหนแล้วจะได้ทำได้จริงหรือเปล่านะครับ ทั้ง 55 ทั้ง การเพิ่มโอกาสในการตีบวกให้ง่ายขึ้น หรือว่ามีฟังก์ชันอะไรต่างๆ แล้วก็ cross field นะครับ จริงๆผมว่า cross field อาจจะใกล้มาที่สุด เพราะว่ามันมีในเซิร์ฟเกาหลี เซิร์ฟญี่ปุ่น เซิร์ฟไต้หวันอยู่แล้วนะครับ แล้วมันก็มาในช่วงฮาโลวีนเหมือนกันนะครับถ้าเกิดใครตามเซิร์ฟญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่ามันมาช่วงฮาโลวีนเหมือนกัน เพราะฉะนั้น cross field อาจจะมาเป็นอย่างแรกๆนะครับ หรืออาจจะมาพร้อมกันเลยนะครับสุดท้ายแล้วกันนะฮะก่อนจากกันเนาะ ก็คือจะพูดถึงเรื่องโค้ด นี่ก็จะเป็นโค้ดนะครับที่แจกในไลฟ์นะครับ แจกในไลฟ์เมื่อวานนะฮะ ก็ไปกรอกกันได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กรอกโค้ดไว้ข้างล่างแล้วกันนะ ในไอ้ตรงนี้ผมลืมทิ้งไว้นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยว EP หน้านะจะเป็นคุณกายหงิดกับคุณแป้ง3ป่องซาวนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะ โอเคฮะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะฮะ เห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ หรือเป็นข่าวสารให้กับเพื่อนๆ ชาว ni no kuni นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ จะได้ถึง 80,000 sub นะฮะ ใกล้ถึง 80,000 sub แล้วนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ